สวัสดีครับแฟนบอลไทยทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นิรันดร์บอลไทย Channel ครับวันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่สุดของวงการลูกหนังไทยประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฝากกันครับ เพราะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยภายใต้การนำของมาดามแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำ ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วครับว่าใครคือผู้ถือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดไทยลีกครั้งใหม่แบบยาวๆ สี่บวกสอง ปีครับพร้อมข่าวดีอีกหลายระลอกครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเงินสนับสนุนสโมสรแบบให้เปล่าทุกลีกครับและ มติที่ประชุมครับไม่หยุดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกในช่วงซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า นี้ครับที่ไทยเราจะเป็นเจ้าภาพปลายปีนี้ครับในขณะนี้ครับเราขอเชิญชวนทุกท่านมาไล่เลียงทีละประเด็นครับเพื่อวิเคราะห์กันให้ครบทุกประเด็นครบทุกมุมครับหลังจากทรูวิชั่นหมดสัญญาไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ครับ หลายฝ่ายก็จับตามองว่าใครจะมารับช่วงต่อถ่ายทอดสดไทยลีกต่อครับ คำตอบในวันนี้ชัดเจนแล้วครับว่ากลุ่มทุนที่ชนะประมูลลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกได้แก่บริษัท AIS ครับเจ้าของตลาดมือถืออันดับหนึ่งของประเทศไทยและบริษัท GULF ครับยักษ์ใหญ่พลังงานที่มีบทบาทลงทุนในกีฬาของประเทศไทยเราครับ บริษัท JAS ครับบริษัทที่ดูแลโครงข่ายอินเทอร์เน็ตทั่วประเทศของเราครับสามบริษัทรวมพลังกันเพื่อยื่นข้อเสนอผ่านบริษัทลูกรวมกันคว้าสิทธิ์ถ่ายทอดสดแบบ Exclusive ในประเทศไทยครับทั้งหมดเริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ไปจนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบแปด ถึง สองพันยี่สิบเก้า ครับและมีออปชั่นต่อสัญญาอีกสองปีครับคือยาวไปถึงฤดูกาล สองพันสามสิบ ถึง สองพันสามสิบเอ็ด ครับถ้าทุกอย่างเป็นไปตามเงื่อนไขตกลงกันไว้ครับมูลค่าลิขสิทธิ์สูงสุดในประวัติศาสตร์เกิน สองพัน ล้านบาทของฟุตบอลไทยครับมูลค่าลิขสิทธิ์ที่สมาคมได้รับในดีลนี้ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าถือว่าสูงสุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยลีกเลยทีเดียวครับรายละเอียดมูลค่าร่วมครับลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฤดูกาลละสามร้อยห้าสิบล้านบาทต่อปีครับ คูณสี่ปีเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทครับค่าใช้จ่ายในการผลิตสัญญาณถ่ายทอดสดไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทต่อปีรวมสี่ปีเป็นหกร้อยล้านบาทครับรวมทั้งหมดขั้นต่ำ สองพัน ล้านบาทในสี่ปีและยังไม่รวมออปชั่นต่อสัญญาอีกสองปีครับที่สำคัญรายการที่ถ่ายทอดสดนั้นครอบคลุมทุกระดับฟุตบอลไทยได้แก่ไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองไทยลีกสาม ทั้ง เอฟ เอ คัพรีโวคัพฟุตบอลลีก ยู ยี่สิบเอ็ด ครับฟุตบอลหญิงดิวิชั่นหนึ่งและดิวิชั่นสองครับเรียกได้ว่าดูบอลไทยได้ครบทั้งประเทศผ่านแพลตฟอร์มของ AIS GULF และ JAS ครับข่าวดีเพิ่มเงินสนับสนุนสโมสรทุกลีกแบบให้เปล่าครับเรื่องนี้แฟนบอลหลายคนคงรอคอยกันมานานและสโมสรต่างๆก็ดีใจแน่นอนครับเพราะสมาคมได้ประกาศเพิ่มเงินสนับสนุนไม่ต้องคืนให้กับทุกทีมของลีกฟุตบอลอาชีพไทยครับรายละเอียดครับไทยลีกหนึ่งครับได้การสนับสนุนจากทางบริษัทไทยลีกครับทีมละสิบห้าล้านบาทครับคูณสิบหกทีมครับเป็นเงินสองร้อยสี่สิบล้านบาทครับไทยลีกสองครับทีมละสี่ล้านบาทครับคูณสิบแปดทีมครับเป็นเงินเจ็ดสิบสองล้านบาทครับ ไทยลีกสามครับทีมละ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทครับคูณเจ็ดสิบทีมครับเป็นจำนวนเงิน หกสิบแปดจุดห้า ล้านบาทครับรวมทั้งสิ้นเป็นเงินอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบแปดจุดห้า ล้านบาทต่อปีครับแบบให้เปล่ากันเลยทีเดียวครับถือเป็นการกระจายรายได้จากลิขสิทธิ์ไปอย่างสโมสรสมาชิกโดยตรงครับเพื่อช่วยให้แต่ละทีมมีงบประมาณดำเนินการมากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายกับนักเตะค่าใช้จ่ายสนามหรือค่าใช้จ่ายในงานเบื้องหลังของแต่ละสโมสรครับอีกประเด็นหนึ่งครับไม่หยุดแข่งขันไทยลีกในช่วงซีเกมครับแข่งขันกันต่อเนื่องเลยครับอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจคือช่วงซีเกม สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะจัดขึ้นในประเทศไทยของเราในวันที่ สามถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับหลายฝ่ายคาดว่าฟุตบอลลีกน่าจะหยุดชั่วคราวครับแต่ไม่ครับสมาคมยืนยันมาชัดเจนแล้วครับว่าไทยลีกหนึ่งจะไม่หยุดในช่วงการแข่งขันซีเกมครับโดยจะขอความร่วมมือกับสโมสรต่างๆให้ปล่อยนักเตะไปช่วยทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ได้ทีมละ สองถึงสาม คนครับซึ่งขึ้นอยู่กับการคัดเลือกโดยทาคายุกินิชิกายะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ครับส่วนไทยลีกสองและไทยลีกสามจะพิจารณา เลื่อนบางคู่ครับเป็นรายกรณีครับหากมีทีมที่ส่งนักเตะหลายคนติดทีมชาติไทยครับนี่คือการแสดงจุดยืนของทางสมาคมครับว่าจะเดินหน้าลีกให้ต่อเนื่องและไม่ให้กระทบต่อการเตรียมทีมชาติไทยในตัวด้วยครับความหวังใหม่ของฟุตบอลไทยโครงสร้างที่แข็งแรงขึ้นครับ ดีลลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดครั้งนี้ครับไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวครับแต่มันคือความหวังของฟุตบอลไทยจะมีระบบสนับสนุนที่ชัดเจนครับทั้งระดับบนและระดับรากหญ้าครับ สโมสรมีรายได้มากขึ้นทีมเล็กได้รับโอกาสและความเท่าเทียมการถ่ายทอดสดถูกพัฒนาให้เข้าถึงง่ายและทันสมัยขึ้นครับ เพราะฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างที่เรารู้กันครับว่าบริษัททรูวิชั่นครับก็ถือว่าเรตติ้งก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพราะการเข้าถึงของเหล่าบรรดาแฟนบอลรู้สึกว่ามันจะลำบากกันอยู่มากมายพอสมควรครับรายการฟุตบอลหญิงและเยาวชนจะได้รับการสนับสนุนแบบจริงจังครับถ้า AIS GULF และ JAS ครับทำหน้าที่สื่อสารออกไปอย่างมีคุณภาพเช่นถ่ายทอดสดทุกคู่มีกราฟิกสถิติหรือสร้างแอปดูบอลไทยเป็นของตัวเองเราจะเห็นมิติใหม่ของวงการฟุตบอลไทยแบบมืออาชีพมากขึ้นแน่นอนครับทั้งหมดนี้คือภาพรวมของดีลลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยลีกครับครั้งประวัติศาสตร์และทิศทางที่กำลังจะเกิดขึ้นในวงการลูกหนังไทยถ้าคุณเห็นด้วยหรือมีมุมมองอะไรเพิ่มเติมครับคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับและอย่าลืมกด Like กดแชร์รวมถึงกด Subscribe ช่องนิรันดร์บอลไทยเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและบทวิเคราะห์ฟุตบอลไทยแบบเจาะลึกแต่ฟังง่ายแบบนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ